เลยเถินขึ้นมา เลยเถินขึ้นมา จะเดินทางไปเชียงใหม่ สวยมากเลยวิวเขา กับถนน น้ำมือมนุษย์กับธรรมชาติ ช่างสร้างสรรค์ให้มันลงตัวสิ้นสุดยอดเลยค่ะ ทำงาน เดินทาง กินเที่ยว ใช้ชีวิต นะคะ วันนี้มีกิจกรรมที่เชียงใหม่ ช่วงบ่ายโมง วิวสวยมากเลย ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์ดีจริงๆ เพื่อนๆ เดินทางกันก็อยากให้รักษาธรรมชาติ ไม่โยนขยะลงข้างทางนะคะ เราทานอะไรในรถ มีขยงขยะแล้วก็เจอปั๊ม เจอถังขยะ เอาทิ้งดีกว่านะ ข้างทางจะได้สวยสดงดงาม ประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็ภูมิศาสตร์ที่แบบยอดเยี่ยมอะค่ะ ให้ทุกๆ คนนะคะ ช่วยกันนะ ดูแล เดินทางไปที่ไหน ก็อยากให้ช่วยกันดูแลนะคะ หลังฝนตกอากาศดีๆ ยาม 9 โมงเช้าแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ ต้นไม้ ภูเขา ถนนหนทาง เดินทางไปที่ไหนปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับทุกคนนะคะ พบกันเชียงใหม่เจ้า